ดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็กลับมาพบกับช่องอุ้ม Channel นะคะทุกคน วันนี้นะคะเราจะ ทำคลิป vlog นะ2วันนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวอุ้มจะไปสอบกพใช่ไหมแล้ววันนี้อุ้มก็อยู่กรุงเทพซึ่งอุ้มฝึกงานอยู่นะคะ เดี๋ยวก็รอดูคลิปเนาะ ก็คือเดี๋ยวอุ้มจะต้องนั่งรถ กลับไปที่นครปฐม ก็คืออยากจะถ่ายเก็บไว้ว่าตัวเองแบบผ่านอะไรมาบ้างนะคะ ก็เดี๋ยว รอดูนะ เดี๋ยวอันนี้ก็เดี๋ยวรอหัวหน้าอุ้มแบบ อาบน้ำแต่งตัวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปที่นครปฐม ซึ่งนั่งรถเมล์แล้วซึ่งอุ้มแบบไม่เคยเข้าแบบคือแบบไม่เคยนั่ง รถเมล์คนเดียวอะเข้ากรุงเทพอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าเราจะ ไปได้หรือเปล่า ซึ่งตอนนี้อุ้มอยู่ที่นิมิตใหม่นะคะทุกคน ก็แถวแถวรังสิต เดี๋ยวเราดูนะ
คนเราขึ้นฝั่งผิดเว้ยเราต้องไปรอฝั่งโอ้ คอนเทนต์ใหม่ ฉันเหนื่อยมากแก เราต้องไปรอฝั่งนี้นะคะ
ค่ารถเมล์ไป 15 บาทนะทุกคน แต่ว่าลงไม่ถึง BTS ด้วยทุกคน เราต้องนั่งต่อไป โอเคอยู่ ไม่เป็นไร นั่งรถไฟฟ้าต่อ วันนี้เราจะพาทุกคนเที่ยวกรุงเทพ เราค่ะ ไปค่ะทุกคน ยาวๆเลยนะ ชีวิต
ชีวิตน้องอุ้มนะคะทุกคน ไม่เคยขึ้น แบบนี้มาก่อน แล้วฉันต้องไปไหนต่อ
ฉันกลัวมากเลย นี่ชิฟ้าเดี๋ยวเราจะ โทรหาเพื่อนก่อนนะทุกคนแล้วดู แยกคปอนะทุกคน เราจะ ว่าตายรายวันทุกคนเราอยู่มหาลัยเกษตรศาสตร์แล้ว BTS เรานะทุกคน อันนั้นตึกไปเลย จะลงกันไปนะคะ ชีวิต เราถึงมอเกษตรบางเขนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปต่อ นะ เดี๋ยวอุ้มโทรหาเพื่อนก่อน เพราะว่าอุ้มก็ ขึ้น BTS ไม่เป็น ซึ่งมาคนเดียวมันก็จะงงๆหน่อยนะคะ ก็โอเคอยู่นะ ทุกคนเราอยู่มอเกษตรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรอรถออก เราก็ได้อเมซอนมาหนึ่งแก้ว จะบอกว่า โคตรใหญ่มาก มีเครื่องบินด้วย สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันที่2นะทุกคน โอ้หน้ามาเราไปอย่างนี้แหละ นะคะ วันนี้เราจะเดินทางไปสอบกพ.กันนะคะทุกคน ครั้งแรกนะคะ สนามแรกของเรานะคะ ทุกคนที่จะไปสอบ เราก็ใส่ชุดนักศึกษา นะจ๊ะ แล้วเราก็จะ พอสอบเสร็จเราก็จะแยกทางกับเพื่อนนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปฝึกงานต่อนะคะ อุ้มก็น่าจะกลับไปที่พักเลยนะ ถ้าสอบเสร็จ น่าจะไม่ได้ไปที่ CJ นะคะ เพราะว่าน่าจะอยู่ไกล ก็ วันนี้นะคะเราจะแบบ งงๆนิดนึงเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้อ่านหนังสือเลยนะคะ คือตั้งใจแล้วรอบแรกคือตั้งใจว่าแบบ แค่จะไปดูแนวเฉยๆทุกคน เรายังไม่ได้แบบจริงจังให้ผ่านรอบแรกเลยขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าอุ้มลงสอบไป2รอบ ก็เดี๋ยวรอดูนะ ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะ <sighs> Fighting ค่ะ
ว้าว
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับกำลังจะเดิน
ว้าวตอนนี้ได้มาเยอะนะเนี่ย
อันนั้นตั้งเก็บผมครับ
นี่นะ
เออ ตอนนี้ให้มาแบงค์23 ใบ
ตอนนี้นะ ตอนนี้ได้มา160เหรอเฮ้ยฝนตกเหรอ
ฝนตก ไม่ใช่ต้นไม้ครับ
ไม่ใช่ต้นไม้ตก
ต้นไม้เพื่อนแนน
โอ้
ถ้าอะไรนะ นี่ครับ
ทำไมอ้วนจังวะ
วันนี้เปิดประสบการณ์ไปสอบนะครับ มาสอบกพครั้งแรก
มีไส้ไหม
จริงเหรอคะ แต่เราจะมารีวิวกันหลังจากออกมานะ
มีอยู่
ใช่ใช่
ใช่ใช่
มีส่วนเกินมาด้วย
ปวดฉี่อ่ะไอ้เหี้ยแต่มันเป็นนั่งยองไม่ชอบเลย
ใช่ครับปวดฉี่แต่ว่า
โอ้ยเครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน
ว้าว ดูทุกคนดูเครื่องบิน มันกล้องยังไงวะ
ทำไมมึงไม่กลับกล้อง
<laughs> กลับกล้องยังไงวะ
มันใหญ่มากมันกลับไม่ได้
ตัวอะไรวะเนี่ย พี่ภูไอแอร์อะไร
แอร์เอเชีย
แอร์เอเชียครับ
แอร์เอเชียครับ
เห็นไหมอะไม่เห็นไม่ต้องรู้หรอก
เครื่องบินผ่านมาถ่ายเครื่องบินแล้ว
ลำใหญ่มากค่ะลำใหญ่มาก เด็กมันนอกเข้ากรุงครับไม่เคยเห็นเครื่องบินใกล้ขนาดนี้ เขาก็น่าจะบินไปประมาณเชียงใหม่
มึงแล้วเวลาสอบอ่ะ ครับลงหลังดิม แล้วเวลาเราสอบอะ
เขาบอกว่าไอ้เฮียมีฟุตบาทให้เดินไม่เดิน
ไม่อยากเดินจบไหม
เอาไป ไป นี่ฮะโดนท่านยามบ่นนิดหนึ่งนะฮะ
วันนี้เราก็จะฟังเสียงเครื่องบินปริวปริว
นี่กูจะถ่ายคลิป vlog จริงๆเอาเว้ย
ออกมาแล้วมันก็ถ่ายตอนออกจากห้องสอบมาบอกว่ายมมากอีสัตว์
นี่คือสภาพก่อนเข้าห้องสอบ
แมว
ใช่ไหมพี่แนน พี่อุ้ม
ใช่ค่ะ
มันเห็นปะ
เรียบน้ำ
คนเยอะฮะคนเยอะ
ชมพู่บอกซื้อรองเท้าใหม่กับกระโปรงใหม่ รองเท้าที่ซื้อเพราะอะไรวะอีไว้กัด
อีเฮียซื้อรองเท้าใหม่หมากัดรองเท้ากู
ใจดีอะให้ชมพู่ซื้อ
โอ้มายก็อดจริง
เพื่อนจะแยกทางกลับแล้วอะ
ไปค่ะทุกคนเดินทางกลับที่พักเราเพื่อจะไปฝึกงานกันต่อ เราต้องซื้อรถเราต้องซื้อตั๋วไปที่วัดมหาธาตุนะทุกคน อันนี้เราอยู่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ เดี๋ยวซื้อตั๋วก่อน ต้องไปไหนนะ วัดพระศรีมหาธาตุ ทุกคนคือตอนนี้เรางงมาก พอเปลี่ยนสายอะแล้วเราไม่รู้ว่ามันต้องไปซื้อตั๋วต่อเลยอะ แล้วเขาบอกว่า มันงงมากทุกคนเดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวทีเดียว ทุกคนอันนี้สายสีชมพู เราจะต้องไปรถไฟ สายสุขุมวิท คนเยอะมากทุกคน ยาวๆ เยอะมากเลย คนมันชุลมุนมากแม่ เราอยู่ที่ ไหน อยู่เมืองคูคตแล้วนะก็เดี๋ยวรอรถเมล์543แล้วเราก็จะไปต่อ
ป้ายต่อไป
นะคะทุกคนเรากลับมาถึงที่พักเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็คือแบบเดินทางเหนื่อยมาก ก็คือเมื่อวานเพิ่งเดินทางไป แล้วก็วันนี้ก็แบบเดินทางกลับมาแกะ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวเนาะสอบกพ.เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็คือ เช้าไปใช่ไหมอุ้มออกจากหออุ้มประมาณ 4:30นะคะ เนาะมาถึงก็ประมาณ 6:30ได้นะคะ ที่ราชภัฏพระนคร หลังจากนั้นเราก็ ไปนั่งพักหาอะไรกิน 7 โมงเราก็เดินไปที่ จุดลงทะเบียนเขาจะแยกนะคะ อุ้มก็อยู่โต๊ะลงทะเบียนที่3เนาะเขาจะต้องลงชื่อแล้วก็พิมพ์บัตรประจำตัวสอบอีกรอบนึงนะคะ เพื่อที่แบบว่าจะไปสอบในห้องเนาะ หลังจากนั้นนะคะ พอก็รอ8โมง8โมงก็ทีนี้ก็ขึ้นเข้าไปห้องสอบก็คือแบบห้ามพกอะไรเลยทุกคน คือสร้อยพระที่อุ้มเคยใส่ใช่ปะเขาก็ให้ถอดออก อุ้มก็ต้องเดินเอามาเก็บฝากไว้ที่ญาติเพื่อนอุ้มนะคะ แล้วก็พวกต่างหูด้วยเนาะพวกก้านอะไรเงี้ย ก็คือสอบกพ. e-exam ของอุ้มนะ ครั้งแรกนะคะ ก็ระบบดีนะ ถือว่าดี มีกระดาษทงกระดาษทดให้นะคะ ใช้เวลา3ชั่วโมง อุ้มเหลือเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงอะ เพราะว่ารอบครั้งเนี้ย อุ้มคือแบบไม่ได้อ่านแบบจริงจังอะไรขนาดนั้น เพราะว่าแค่ตั้งใจว่าจะไปดูแนวก่อนถึงจะค่อยมานี่ แต่มันก็ไม่ได้ยากหรอกทุกคนสำหรับอุ้มนะ คือถ้าเราอ่านไปแบบอ่านไปแบบ มันได้อยู่แล้วอะแล้วก็ทำข้อสอบอะไรเงี้ย ด้วยฝึกทำข้อสอบอะคือมันได้อยู่แล้วนะคะ ทุกคน จริง ก็คือที่อุ้มไปสอบเนี่ยก็คือแบบรุ่นทำงานหมดแล้ว รุ่นนักศึกษาก็คือแบบใส่ชุดนักศึกษาน้อยมาก ก็คือใส่ชุดทำงานกันเยอะมากนะคะ แล้วฝนตกด้วยเป็นอะไรที่แบบอาหาเลย เปียกกันเลยทีเดียวเชียว ก็คือแบบถ้าไม่เที่ยงก็คือออกพร้อมกันไม่ก็ออกก่อนไม่ได้นะคะ ต้องออกพร้อมกัน คือไปเข้าห้องน้ำก็จะต้องมีผู้คุม ซึ่งผู้คุมของอุ้มอ่ะมีแค่คนเดียว เขาก็เลยให้อุ้มไปคนเดียว นะคะ แต่ก็มี พวกอะไรแม่บ้านยืนรออะไรเงี้ย ก็ระบบการจัดการก็ดีนะคะ ประมาณนึงเลย ก็เดี๋ยวรอพัก paper อุ้มสอบที่นครปฐมนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคน ถ้าใครชอบนะคะ อุ้มก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย